สวัสดีครับนะครับคลิปนี้มาอยู่กับตัว Commander AR-67 นะครับเป็นคลิปวิดีโอแกะกล่องนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะดูว่าลูกค้าสั่งไปแล้วเนี่ยภายในกล่องมันจะได้อะไรมั่งนะครับส่วนคลิปนี้จะยังไม่ได้ วัดกำลังส่งให้ดูนะครับเนื่องจากว่าเครื่องวัดกำลังส่งของ ผมนะครับตอนนี้พังไปแล้วนะครับไม่มียังยังไม่มีตัวเข้ามาแทนนะครับเดี๋ยวถ้าเครื่องวัดกำลังส่งมานะครับเดี๋ยวผมจะ เอามาวัดกำลังส่งให้ดูนะครับส่วนเครื่องรุ่นนี้นะครับที่ลงไว้ว่าเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะกันน้ำ นะครับเป็นตัวเครื่องกันน้ำนะครับ ไอ พี หกสิบเจ็ด ตัวนี้ก็ เครื่องทดลอง ในด้านของกันน้ำเนี่ยยังไม่มีนะครับมีแต่ตัวขายเลยนะครับเอาตัวขายมารีวิวเลยนะเครื่องทดสอบยังไม่มีนะครับยังตัวขายไม่สามารถที่จะ เอามาทดลองอะไรพวกนี้ได้นะครับเนื่องจากว่าถ้าทดลองไปแล้วเนี่ยนะครับเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนบริษัทเขาได้นะครับ เพราะว่าตัวที่ทดลองก็ต้องเป็นเครื่องที่ทางบริษัทเขาส่งมาให้นะครับตัวนี้ก็เลยเอาเป็นมาตรฐานของเขาเลยคือ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะถามว่ากันน้ำได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะกันน้ำได้หรือเปล่าแต่อาจจะไม่ได้เอาไปจุ่มน้ำอะไรให้ดูนะครับนะครับเดี๋ยวเรามาจะรู้ตัวตัวเครื่องดูแค่ตัวเครื่องก็น่าจะรู้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีหูฟัง Smalltalk มาให้ด้วยนะครับในกล่อง นะครับแล้วก็สายกาดยางนะครับหนึ่งต้นเป็นขั้วเกลียวนะครับ ขั้วเกลียว สายกาดยางหนึ่งต้นแล้วคลิปหลัง คลิปหลังหนึ่งอัน เอาแท่นชาร์จเต็มตัดแท่นชาร์จไม่ต้องเอาออกมาเนาะ โอเคทีนี้ก็ อ่ะตัวเครื่อง ตัวเครื่องหนึ่งตัวนะครับผมดูว่ามี เอ็น ที ซี ไอ ดี ไหม โอเคนะครับมี เอ็น ที ซี ไอ ดี นะ นะครับเขาเรียกว่ามีทะเบียนนะครับมีทะเบียนโอเค แล้วก็ตัว ตัวนี้นะครับแบตเตอรี่นะครับให้มา หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ นะครับก็จะเป็น เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ นะครับ มาดูลักษณะของตัวเครื่องหน่อยว่าที่ผมบอกว่ามันกันน้ำมันมันดูแค่ตัวเครื่องก็น่าจะรู้นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับนี่ครับเห็นไหมฮะมันจะมีซีลยางอยู่ตรงนี้ โอเคนะเรามาดูแบตนะครับเวลาเราประกบแบตเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะมาประกบกับตัวซีลยาง นี่เลยนะครับเห็นไหม ไอตัวตัวเนี้ยมันก็จะเป็นนูนๆขึ้นมาเห็นไหมครับนูนขึ้นมาเพื่อที่ เพื่อที่เวลาที่เราใส่เข้าไปนะครับมันจะเข้ากัน นี่นะครับเห็นไหม ไอ้ตรงนี้นะครับตรงนี้โป้งผมเนี่ยนะครับเป็นนูนๆอยู่นะครับแล้วก็ สีส้มเนี่ยก็จะเป็นซีลยาง นะครับพอเราประกบเข้าไปปุ๊บเนี่ยใส่ไปเข้าไปมันก็จะกันน้ำประมาณว่า ประมาณว่ากันน้ำประมาณช่วงนี้นะครับมันจะไม่ไม่มีน้ำเข้าส่วนน้ำก็จะเข้าตรงช่วงนี้ได้แต่ไม่สามารถเข้าไปภายในเครื่องได้เพราะว่า ตรงตรงด้านข้างตรงนี้นะครับมันจะมีซีลยางอีกตัวหนึ่งอยู่ นะครับตรงด้านข้างตรงนี้จะมีซีลยางเพื่อที่จะป้องกันแผงวงจรอยู่นะครับ นะด้านบนก็จะมีซีลยางตรงนี้นะครับเห็นไหมตรงสายกาดเนี่ย นะครับถามผมว่าถ้า ใส่ขั้วแปลงเข้าไปเดี๋ยวนะ ใส่ขั้วแปลงเข้าไปก็น่าจะได้นะ นะครับเนี่ยใส่ขั้วแปลงเข้าไปแบบนี้นะครับขั้วแปลงมันก็จะเป็นล็อกอยู่แล้วนะครับใส่ขั้วแปลงเข้าไปปุ๊บหมุนอัดให้แน่น นะครับหมุนให้แน่นมันก็จะไปกดกับซีลยางตรงช่องข้างล่างนี้พอดี เนาะเนี่ยครับมันก็จะไปดันซีลยางตัวนี้น้ำก็ไม่มีโอกาสเข้าแล้วทีนี้ก็จะมาเข้าข้างบนแทน ในส่วนของเรื่องกันน้ำผมลองอคิดดูแล้วนะครับดูจาก สภาพของตัวเครื่องแล้วเนี่ยถ้าเป็น น้ำแบบจุ่มน้ำเลยเนี่ยผมว่าน่าจะเข้าแน่ๆครับ นะครับถ้าจุ่มน้ำอาจจะจุ่มได้แป๊บเดียวนะครับ อาจจะตกน้ำแล้วก็รีบเอาขึ้นนะครับแล้วก็ถอดแบตออกมาเป่าทำความสะอาด นะใช้โบใช้พัดลมใช้ลมเป่านะครับแล้วก็เช็ดให้แห้ง นะครับอันนี้น่าจะทันหรือว่าถ้าเป็นฝนตกผมก็ว่าตัวนี้น่าจะน่าจะน่าจะได้นะครับฝนตกเพราะว่าฝนตกมันจะไม่มีแรงอัดใช่ไหมครับมันก็จะไหลลงตามหน้าเครื่องอะไรพวกนี้ก็จะไม่เข้าผมว่าโอกาสที่มันจะเข้าได้ก็จะมีแค่ตรงสายอากาศนี่แหละครับส่วนอื่นก็คือจะเป็นซีลยางทั้งหมดเลย นะครับน้ำระบบ ไอ พี หกสิบเจ็ด ตามที่เขาบอกเนี่ยนะครับ ไอ พี หกสิบเจ็ด เนี่ยน่าจะกันประมาณนี้นะครับน่าจะจุ่มน้ำไม่ได้นะครับผมดูแล้ว นะเพราะว่า ตรงช่องช่องสายอากาศเนี่ยนะครับยังยังมีจุดที่ น้ำสามารถเข้าได้อยู่นะครับ เห็นไหมครับ ตรงช่วงด้านข้างอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าขันไม่แน่นเนี่ยมีโอกาสเลยนะครับถ้าถ้าลูกค้าขันไม่แน่นเนี่ยแล้วก็สายอากาศตัวที่มากับตัวเครื่องเนี่ยนะครับเห็นไหม มันตัวนี้ก็จะมีรูเข็มแล้วก็ตรงด้านขอบขอบด้านเครื่องตรงนี้ ขอบด้านตรงข้างๆเสาพวกนี้ นะครับ อ่าผมลองเป่าดูแล้วนะครับปรากฏว่าเป่าปุ๊บเนี่ยลมมาออกทางนี้ได้ครับ เห็นไหมฮะ สังเกตไหมครับตรงเนี้ยมันจะมีรูเล็กๆอยู่นะครับเหมือนรูเข็มเลย นะผมไม่รู้ว่าเป็นทุกเครื่องเป็นทุกเสาทุกต้นหรือเปล่านะ นะครับตัวนี้มันมันพอผมเอาเอาปากเป่าดูนะครับเมื่อกี้ผมเอาเอาลองเอาปากอมแล้วก็เป่าดูนะครับมันมีอีกต้นอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เสาของเขานะครับ นะครับลองเอาลมเป่าเข้าไปปุ๊บนะครับปรากฏว่าลมออกตรงนี้ได้ก็แสดงว่าน้ำเข้าได้นะครับ น้ำเข้าได้ตรงด้านขอบขอบเครื่องตรงนี้นะครับขอบขอบตรงนี้เพราะฉะนั้นนะครับ ลูกค้าคือ น้ำเข้ามาตรงขอบขอบเสา ตรงเนี้ยขอบเสามันจะอยู่รอบนอกใช่ไหมครับแสดงว่าน้ำเข้ามาตรงรอบในได้ก็เลยเข้าไปตรงด้านข้างตรงตรงเกลียวได้เพราะฉะนั้นก็คือน้ำมีโอกาสที่จะเข้าแต่ว่าถ้าเราไปจุ่มน้ำไว้สักพักหนึ่งอาจจะเข้าแต่ว่าถ้าเป็นจุ่มลงไปแล้วก็ขึ้นเลยเนี่ยอาจจะไม่เข้า นะครับแต่ทีนี้น้ำมันก็เราก็ต้องมาระวังตรงตรงเนี้ยครับตรงปลายเสาเนี่ยนะครับมันน่าจะเข้าได้ นะครับเพราะว่าลองเป่าลมดูแล้วเนี่ยเป่าด้านนี้นะครับเอาลมเป่าด้านนี้ นะครับมันจะมีลมออกทางนี้ก็แสดงว่าน้ำเนี่ยทะลุมาตรงช่องนี้ได้นะครับแล้วก็ลองเอาลมอัดเข้าไปตรงนี้นะครับอัดไม่ต้องเยอะเลยนะครับประมาณลูกโป่ง อันเล็กๆเนี่ยสวมเข้าไปเป่าลมแล้วก็สวมเข้าไปนะครับให้ลมมันอัดออกมาเนี่ยลมมันจะออกตรงข้างๆตรงขอบเสาด้านในตรงนี้ครับ นะเพราะฉะนั้นก็คือเข้าได้ครับน้ำเข้าได้แต่ว่าอาจจะเข้าได้ช้าครับมันต้องใช้แรงอัดหน่อยนะครับถ้าแต่ถ้าเป็นฝนตกผมว่าสบายนะครับ รุ่นเนี้ยถ้าเป็นฝนตกเนี่ยสบาย ลุยฝนลุยเลยได้แต่ว่า จุ่มน้ำเนี่ยคงจะเป็นปัญหาหน่อยอาจจะมีปัญหานะครับจุ่มน้ำแต่คงไม่มีใครดำน้ำลงไปคุยวิทยุนะครับ นะครับส่วนอย่างมากก็อาจจะดินตากฝนอะไรอย่างเงี้ยทำภารกิจปฏิบัติหน้าที่อะไรเงี้ยนะครับตากฝนก็ยังพอสู้ฝนได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ หมุนเสาให้แน่นนะครับเสาที่ติดไปกับตัวเครื่องหมุนให้แน่นนะครับหมุนให้แน่นเลย นะครับแล้วก็ขั้วสายอากาศที่ ลูกค้าที่ไปใส่สายอากาศแบบนี้ นะครับใส่ขั้วแปลงนะครับ หมุนตัวนี้ให้แน่นนะครับ หมุนเข้าไปปุ๊บเนี่ย แล้วก็เอาคีมหมุนอีกนะครับช่วยเอาคีมปากเอาคีมปาก มาเป็นคีมอะไรก็ได้นะที่หมุนได้นะครับหมุนเข้าไปนะครับให้มันแน่นนะครับ ให้มันกดกับยางตรงนี้นะครับทีนี้พวกสายอากาศทั่วไปพวกนี้นะครับ มันก็จะมีขอบอะไรของมันอยู่พวกนี้ก็จะมีพวกซีลยางอะไรของมันอยู่แล้วนะครับน้ำก็จะลงยากหน่อย นะพอเราใส่เข้าไปปุ๊บเวลาฝนตกมันก็จะไหลตามนี้นะครับเพราะฉะนั้น โอกาสที่มันจะลงเข้าไปในเครื่องเนี่ย ผมว่าแทบจะไม่มีเลยนะครับถ้าฝนตกนะแต่ถ้าไปจุ่มน้ำเนี่ยแรงอัดน้ำมันอัดได้เข้าเข้าได้อยู่แล้วครับแต่ถ้าเป็นฝนตกเนี่ยผมว่าสบาย นะลูกค้าสำหรับรุ่นนี้นะสำหรับสำหรับรุ่นนี้คืออ่าผมเชื่อเลยว่ากันน้ำได้นะครับลุยฝนนะแต่ถ้าไปจุ่มน้ำเนี่ยน่าจะไม่ได้นะครับ คงไม่มีใครไปจุ่มน้ำเล่นนะครับวิทยุเขาใช้กันก็ก็ประมาณนี้นะครับคงคงไม่มีใครไปเดินเอาเครื่องไปจุ่มนั่งจุ่มน้ำเล่นนะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวมาดูนะครับตัวเครื่องกันนิดหน่อยว่าเปิดเครื่องอะไรแล้วมันเป็นยังไงนะครับ ส่วนกำลังส่งเดี๋ยวถ้าเครื่องวัดกำลังส่งมาผมจะวัดให้ดูนะครับน่าจะได้เยอะอยู่นะตัวนี้ผมเคยวัดอยู่นะครับอยู่มันเกือบเกือบสิบวัตต์เลยเหมือนกันนะครับ เนี่ยกดลงไปนะครับใส่แบตเตอรี่ก็ใส่จากด้านล่างแบบนี้นะครับใส่จากด้านล่างแล้วก็กดลงไปนะครับ นะครับกดลงไปเลยกดตัวล็อกลงอย่างนี้แล้วก็กดลงไปนะครับให้มันล็อก เนี่ยครับกดลงไปแรงๆเลยนะครับ นะแล้วก็ใส่สายอากาศเข้าไปอ้าวเครื่องเปิดแล้วตอนนี้ผมได้เปิดแบนไว้แล้วนะ มันจะเป็นสองแบนนะครับไปย่านหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกอย่างนี้พวกนี้กดหน้าเครื่องได้เลย นะครับ เนี่ยครับกดหน้าเครื่องได้เลย เจ็ดห้าศูนย์เนี่ยครับแล้วก็ด้านล่างก็เป็นสองสี่ห้าอย่างเงี้ยครับ นะก็กดได้เลยครับ
Two, four, six, five, five, zero.
นะครับกดได้เลยนะครับ นะครับสามารถเปิดแบนเป็นสองบรรทัดได้นะครับหรือว่าจะเป็นบรรทัดเดียวก็ได้นะครับเดี๋ยวผมลองดูเนี่ยครับบรรทัดบน ตอนนี้คือบรรทัดเดียวนะครับเราจะใช้งานบรรทัดเดียวตัวนี้แสดงบัตรนะ แสดงบัตรนะครับ
Channel one,
เนี่ยตัวนี้คือเข้าระบบช่องความจำนะครับเข้าระบบช่องความจำ
two, five, six, five, four, three, two, one,
โอเคเลยนะครับผม
one hundred
นะเมมช่องได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าช่องถ้ารวมกับ
and ninety-nine, one,
ไม่มีช่องศูนย์นะเป็นช่องอ่าทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าช่อง
one hundred and
นะครับเมมช่องได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าช่องนะครับลูกค้า
ninety-nine, one.
ครับโอเคนะครับ dimension ต่างๆของตัวเครื่องนะครับผมก็ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้เลย นะครับ ความสูงความกว้างความใหญ่ก็นี่ครับพอดีมือพอดีนะครับแต่ลำโพงนี่ผมว่าเสียงดังดีนะครับลำโพงรุ่นนี้ โอ้โหเสียงดังดีครับ ลำโพงเสียงดังลั่นเลย นะครับเหมาะเลยนะครับไฟเขียว ไฟเขียวตอนรับนะครับไฟเขียวตอนรับ ไฟแดงตอนส่ง นะครับ ตัวล็อกแบตเตอรี่ก็จะมีสองกิฟเลยนะครับให้มาสองกิฟเลย นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับตัว Commander นะครับตัวนี้จะเป็น เอ อาร์ หกสิบเจ็ด นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับทางเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นที่หน้าจอหรือว่าจะทางข้อความเพจนะครับหรือว่าจะเป็น อินบ็อกซ์ เพจหรือว่าทาง Line นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับตัว Commander เอ อาร์ หกสิบเจ็ด นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวถ้าตัววัดกำลังส่งมาผมจะเอามาวัดให้ดูนะครับแต่ กำลังส่งนี่ confirm เลยครับประมาณ แปดถึงสิบ วัตต์ สิบ วัตต์ขึ้นนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ